ต่อไปนะคะนักเรียน มาดูพฤติกรรมต่อไปคือการพฤติกรรมการเรียนรู้แบบ ใช้เหตุผล อันนี้ใช้กับสัตว์ที่มีสมองหน่อยนะคะ อย่างเช่นเหมือนคนถ้าเกิดว่าเป็นคนก็คือใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาต่างๆถูกไหมอ่าต่อไปถ้าเกิดเป็นสัตว์เช่นก็มีการทดลองของนักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการแก้ปัญหาของลิงชิมแปนซีนะคะของลิงชิมแปนซีอ่าบอกว่าอันแรกเลยรูปแรกอ่ามีแอปเปิลอยู่ในเนี้ยอ่าในคอก แต่ว่าก็อยู่คนละคอกอยู่ด้านนอกคอกนะแอปเปิลพอลิงหิวทำไงอุ้ยตายแล้ว อืมหิวทำไงดีมือล้วงก็ไม่ได้ใช่ไหมคะมีตาข่ายมีกรงอยู่แต่ว่ามีไม้อยู่อันหนึ่งลิงก็เอามาเอามา เอามาเนี่ยเสียบกับแอปเปิลเพื่อจะเอามากินนี่คือการใช้เหตุผล อันนี้ก็เหมือนกันนี่กล้วยแขวนอยู่บนบนหลังคาเลย ต่อไปตอนแรกมีรังนี้ก็อยู่ตรงอื่นนะรังอยู่ตรงอื่นอันนี้กำลังใจอยู่ <laughs> เชียร์อยู่ข้างๆอ่ะ อันนี้ก็ ขึ้นเอารังมาต่อกันเพื่อที่จะเอาเอาเอาอาหารเนี่ยมากินนะคะนี่คือการพฤติกรรมการเรียนรู้แบบใช้เหตุผลค่ะ